คนตกน้ำเจ็ดจำพวก ระดับต่างๆแห่งบุคคลผู้ถอนตัวขึ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ 1. บุคคลบางคนจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย 2. บุคคลบางคนผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย 3. บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ 4. บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ 5. บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง 6. บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว 7. บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายเดียวโดยส่วนเดียวอย่างนี้แลเรียกว่า จมคราวเดียวแล้วก็จมเลย ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลยเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ว่าศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่ตั้งอยู่นานไม่เจริญเสื่อมสิ้นไป อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่เสื่อมไม่เจริญแต่ทรงตัวอยู่ อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามและเพราะความเบาบางแห่งราคะ โทสะ โมหะ เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อย่างนี้แลเรียกว่า ผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า เป็นโอปปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อย่างนี้แลเรียกว่า ผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วถึงฝั่ง ข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ อย่างนี้แลเรียกว่า ผุดขึ้นแล้ว ถึงฝั่ง ข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล บุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก ซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลก